ไปแล้วลุยกันต่อครับในเกมตัดสินตรงนี้ครับของ SGP หรือว่าจะไปต่อของเบคอนไทม์ รอบ grand final ตรงนี้ เริ่มต้นแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่ซีครับ
ครับผม มาเลยดูว่าตอนแรกนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะในการบวกครับก็จะเป็นเบคอนไทม์ครับที่น่าจะงัดได้ดีกว่านะครับ skill โจมตีชัวร์นะครับ
ครับ
stun ปั๊บครับวิ่งต่อ
ปึ๊บปั๊บปุ๊บ
แต่ตัวเขาก็มีตัว safe ครับอย่างซิป
แวะมาเคาะลิงครับผมหนึ่งทีเนี่ยมอง
เกมนี้ไม่มีเวท buff ดักหน่วงอะไรครับเอาชัวร์ทั้งคู่
ซึ่งปกติก่อนหน้านี้บ่าแนวตั้งบ่อยนะ
ใช่วันนี้ไม่ออกผ่านครับตั้งแบบว่าไม่ยอมกันเลย
ใช่ตอนนี้คือไม่แล้วครับ ต่างฝ่ายต่าง safe
ครับผม
โอ้แต่ว่าการวิ่งเปิดหน้าของทั้งคู่ก็ถือว่าอันตรายไม่เบานะครับแต่เพียงแค่ช่วงต้นเกมเนี่ยของทาง SGP ดูจะต้องแบบค่อยๆเล่น
โอ้ย หมูหวานครับพยายามจะ trade นะครับ
แต่โดนป้อมยิงกับเจ็บ
มีฮิวอยู่ด้านหลังครับแล้วมีอเน็ตครับ
ครับ
ที่สามารถฮิวอ้อมๆได้
มีวินคัฟนะครับถ้าเกิดจะไป trade อะไรก็จะมีการโอ้โหแล้วเอาหนักครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่สนใจอะดิโอ้ย
พยายามจะเรียกให้ซิปกลับมาช่วยนั่นแหละครับ
ดึงไว้ใช่ไหม
ไม่เห็นซิปมาก็ใส่รัวๆไว้ก่อนครับกดเลือดให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วค่อยวาร์ปกลับบ้านหลังเคลียร์ creep
เพราะว่าจะหาโอกาสในการไปเล่นใส่หยานด้วยเนาะข้างบนนะครับ
โอ้ยแต่ตรงนี้ทาจิแอบช้าอยู่นะครับและเบิงครับเดินมากดดันพร้อมฟิตฮะ
เป็ดก็มาช่วยเหมือนกันครับ มาก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้และมาร์กี้เคลียร์ creep ได้ก่อนก็เลยลงมาแวะครับเผื่อเพื่อนจะโดนเปิด ไม่ใช่แค่คนดูกดดันนะคนภาคก็เหมือนกันนะ
ก็ตึงๆอยู่
ครับเพราะตอนนี้ในฮอลเงียบมาก
ใช่
ผมมีความรู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยเราจะต้องผ่านไปให้ได้
คนดูก็ลุ้นอ่ะ ครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าก็ยังไงก็ตามครับ นะ whatever it takes ครับยังไงก็ต้องมีผู้ชนะผู้แพ้อยู่แล้วก็ไปลุยกันที่สุดครับเชียร์กันได้สุดปอด
และเดินมาดูจะกดดันได้ดีกว่าแต่เขาก็ไม่เล่นด้วยฮะ
ลุยกันต่อ เป็นเกมที่ SGP ก็ต้องการความนิ่งนะครับ
มา เปิดมังกรครับ
โอ้ยมากกี้ไปรับ3ครับตรงนั้นแล้วมาเทอร์เตอร์เอ๋อุ้ยแล้วตายไหมเกือบตายครับมากกี้ flicker ออกทันกับคิมเซโดนอยู่ครับยังไม่จ่าย flicker เหมือนกัน พยายามจะไปแย่เล่นข้างบนครับแต่ SGP เล่นแบบนิ่งๆนะครับ
ใช่ครับ
ด้านล่างมาต่อแล้วติ๊บกิ้งใส่เสาเอ็กครับผมโอ้แรงจัดเฮ้ยแคนวอลจ่ายมา reset team fight reset กันใหม่ครับตรงนี้ เล่นกันหวาดเสียวครับอุ้ยแล้วใส่ด้วยครับจุกจักจุกจักครับต้องปิกแล้วปิกตามด้วยครับเอามาดิโอ้แล้วใส่ต่อด้านขวาเอนจอยครับผมตายไม่คายออกมาคายออกมาโอ้มี
เอา
flicker อยู่แล้วปิดมาช่วยไว้ครับจ่ายตีมาจากที่เลเซแล้วเอาต่อด้วยไงล่ะเอาไป2ตัวครับผมเอนจอยครับ
หนึ่งแรกสองครับ damage ต่อเนื่องเรามีเลยฮะนี่เป็นเกมที่ผมอยากเห็นมากครับว่า damage ต่อเนื่องหลังจบ fight ของเบคอนไทม์
จะมาไหมใช่ไหม แล้วมานะ
เพราะ ก่อนหน้านี้คือจ่ายและจบอย่างเดียวเลยฮะ
นี่ไม่จบนะนี่รัว ไม่สนใจด้วย
จั่วเข้ามานะครับตอนนี้นี่กลับมาคุมเกมได้แต่ก็ต้องระวังจังหวะแบบเมื่อกี้แล้วที่เข้าไปเล่นลึกครับ
ครับก็อันตรายนะ
ใช่เพราะเขามีซิปครับเซฟได้หนึ่งจังหวะและเมื่อกี้ดีว่าซิปนี่เขาเหลี่ยมในการที่จะกิ้งข้ามไปจนพ้นไม่มีเนี่ย
ครับเมื่อกี้เรสก็เหมือนลองใจนะเหมือนแบบเฮ้ยนายคงไม่อยากจะสู้ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยฟิกใส่หน้าซะเลยนะครับ
ใช่ครับ อาเลสก็หิวว่าง่ายจริงๆไม่จำเป็นจะต้องตามเยอะขนาดนั้น
เอาแวะมาหนึ่งทีบังคับให้ซิปอมไปนะครับ เซฟเยอะๆครับผมเป็นเรื่องดีนะ
ใช่ครับ
ด้านล่างพอไม่อยู่โอ้ฟิตมารับหน้าที่เป็นทัพสองครับจันวิน
เอาแล้ว
เฮ้ยปิดวะเนี่ย
พยายามจะเดินเข้ามาปิดครับจากคาจิของอมอนพีและตัวของกิมเซโอ้โห
โอ้ยโดนเลยครับโผล่ล่างเยอะแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับข้างบนโดนปั๊มสองครับแล้วนี่ครับตีไปสดๆครับผมปุกปักปุกปักครับ
จะเอาจนแตกเลยหรือเปล่าครับตรงนี้
โอ้ยน่าจะยังใช่แต่เสียเยอะมากนะครับข้างบนมาร์กี้โดนปั๊มครับ
น่าจะยากอยู่ ตัดเวฟด้วยครับตรงนี้ต้องเลือกครับเบลไทม์
ว่าจะเอายังไงฮะ จะบุกทางไหนอะไรยังไง
แต่เขามาย้ำข้างบนน่าจะได้ป้อมแน่ๆเพราะ4 นาทีแล้วด้วย
ครับเอาบอลนี่มายื้อครับแต่ว่าตอนนี้เก็บแตกก่อนน้องไฮมาซ้ายมาต่อครับซิลเก้ไว้ก่อนครับผมเคลียร์ได้สำเร็จแต่ด้านบนป้อมแตกไปแล้วนะครับนี่พยายามจะตีป้อมอยู่ครับแม้จะมีการป้อมตรงนี้ครับปุกปักปุกปักปุกปักครับแต่มาร์กี้รับ2อยู่วาเสียวไปครับเก็บป้อมได้เหมือนกัน
เอาเลยได้ป้อมล่างด้วย
ใช่ครับเปิดตีครับเพราะฝั่งตรงข้ามก็ไม่อยากจะมายุ่งเหมือนกันฮะ
และ
อ่ะก็ยังโอเคนะ
เท่ากันแต่ว่าเบิงได้ตังจากมาร์กี้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่
แต่ตรงนี้ต้องระวัง
แต่ว่า ครับ
อุ้ยดูดครับ
อุ้ยอันพีเจ็บอยู่นะ แต่เอาพี่ต้องตังก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องทำให้ได้เยอะกว่านี้นะ
ใช่ครับมีวอลไฮเลทเกมสู้เทลลำบากครับเรื่องของระยะยิงครับแต่มีอิกกี้พอที่จะชดเชยตรงนี้ได้ครับทำให้เทลไม่ได้ยืนยิงสบายเท่าไหร่
ครับผม ครับโอ้แล้วสวนเลยครับกับมีแอนเนต late game นะ damage โป๊ก็สร้างแรงครับเก็บ stack มาแล้วตีจะเซอร์ไพรส์กับซีแอนดรีมาไล่ไว้ก่อนนะยังไม่เข้ายังไม่เข้าดูจังหวะอยู่ดูจังหวะอยู่
พยายามจะบีบให้หมูหวานใช้ flicker ครับ
ครับ
ถ้ารอบแรก flicker ปุ๊บนี่บอกเลยรอบ2ไม่ใช่หลอกแล้วนะเอาจริงฮะ
มาแน่แม่จ๋า
รอบแรกหลอกก่อนนะครับหลอกไม่สำเร็จนะครับหมูหวานยังติดใจแข็งอยู่
ครับ เหลือฟัดกันไปครับด้านขวาเต่าเอ็กเจ็บเหมือนกัน เนี่ยพยายามดึงความกดดันนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปบี้เนี่ยเหมือนพยายามดึงให้เขามาช่วยข้างล่างครับ
ใช่ครับก็ถือว่า ยังอยู่วนเวียนอยู่แถวนั้นนะต้องระวังซิปเฮกด้วยนะครับหายออยเบอร์ไป
ครับ
มาคุมมังกรครับ
ดูเหมือน3คนนี้พยายามจะดึง space ให้อัลมันพีกับตัวมาร์กี้ได้เล่นนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเอาสุดครับจิโร่ครับคิมเบเกอร์สวนเลยครับอุ้ย
แต่ต้องใช้ครับอันติสวนกลับไปครับเอาพี
ครับผม
เพื่อที่จะยื้อตัวเองให้ได้ครับแล้วก็จะมีสลับเลนไหมครับตอนนี้หมูหวานแช่เลนขวานานมากและทำให้เบิงเนี่ยไปฟาร์มเลนซ้ายรัวๆเลยครับ
ต่อตรงกลาง ครับ นะเบิ้งหนีข้างบนอยู่นานนะ คือแบบตอนนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับไรเบิ้งไม่ยุ่งครับ ฟาร์มอย่างเดียว
เป็นคำถามที่เดินเกมได้ไวกว่าครับเกมนี้เพราะว่าเคลียร์ creep ไวหลายเลนเลยครับ
ครับเคลียร์ไวกว่าทำไวกว่า late game มีติดคอมตัว mage ที่มันโอเคอยู่ด้วยนะครับ
นี่ฮะ
ยังพอได้อยู่
เมจระยะไกลอย่างอิกกี้ครับจะมีความได้เปรียบในการโยนและเจ็บก่อน
ครับบวกกับแอนเนตด้วยนะครับซึ่งเอาจริงทางหลายๆตัวฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยชอบแอนเนตเท่าไหร่นะครับ
และทั้งคู่นะครับสองทีมเลยไม่มีตัวยืนแท้งแบบเป็นธรรมชาติครับจังหวะเข้าครั้งแรกต้องเป๊ะมากๆ
ใส่ล้วนๆใช่ไหม ตัวไดตัวเลเซนไฟโอ้ยโอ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 ้ยไหวครับไหวครับโอ้ยป้อมเกือบแตก ยังเอาอีกเอาอีกเอาอีก มันไปแล้วไปแล้ว
ยัง
ไปแล้วไป
ผมมั่วซั่วไม่ได้ฮะ
<laughs> มองอยู่มองอยู่นานอ่ะไปเรียบร้อย
โอ้เอาหมูหวานโซโล่ป้อมครับเล่นใน wave ที่เขาไม่คิดนะฮะ
ครับ โอ้แล้วการครับอาจารย์มีว่าไง
ถ้าบอกว่าเดินตามเขาตลอดนี่ยังไงเขาจับทางได้ครับต้องเล่นแบบนี้เลยฮะ
ต้องเล่นแบบคาดไม่ถึงใช่ไหม
ครับผม
มาแบบ unpredictable ครับ
เอาละ ได้ tower เขามาอีกหนึ่ง tower ครับ แต่โจทย์เดิมเลยครับสำหรับเบคอนไทม์ต้องตีบ้านใหญ่ให้แตกครับ
ระวังเซอร์ไพรส์ระวังเซอร์ไพรส์นั่นไงมาแล้วคลิปสเตย์แต่มี
เอ้ย
flicker ครับดักสายมาต่อคลิปเบเกอร์มาปาดไว้ก่อนไปครับโอ้ต้องออกนะมูลเพียสไล่มาหมูหวานมองอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมอยู่ตัวเดียวแปลกๆแกนี่ตัวนี้ส่วนด้านขวาครับไล่ฟัดใส่จีโร่ไปครึ่งหลอดครับเจ็บอยู่ฮะมีตัวของฟิชมากันไว้แต่มีแวนการ์ดนะครับอยู่ด้านบนครับกำลังจะไปเอาด้านบนฟรีด้านล่างมาต่อขอ2เลยละกันขอ2เลยละกัน
เอาละเก็บมาครับถอดนะครับป้อมบนและป้อมล่างทิ้งออกไปฮะ
โอ้ผมนี่มาจังหวะน้องพลับเลยฮะโอ้ยน้องพลับขอ2
ขอ2เสร็จปั๊บครับตอนนี้เริ่มเหตุการณ์สยองขวัญนะ SGP ครับฝั่งของหมูหวานครับดูครับฟรีป้อมกลางด้วย
เฮ้ยได้กลางดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไงด้านบนเต่าเอ็กโดนอยู่ครับยอมจ่ายล้างแล้ว flicker ออกครับ
เอาแล้วตรงนี้ครับมาที่ป้อมกลางครับหมูหวานครับไม่มีเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้ยพลิกออกซ้ายไปเลยแต่โผล่มาด้วยครับด้านหลังเคเบเกอร์ไปตัดไป flick กันจะตายครับปาดเข้ามาบนพิสจากทางด้านดูเอลนั่นพีแล้วต่อหรือเปล่าตรงกลางไม่มีฟิชแบบนี้แล้วเสียหลายอย่างไปเยอะมากครับสำหรับทางตัวของไซคอนแฟนทอม
ไม่มี skill สำคัญอย่างอาราคาบูมนะที่มันเป็นวงกว้างและตีบ้านยากฮะ
ครับ โอ้มันไม่มีอะไรมาเบรกฮะ
ใช่ครับที่ติดกันนะแบบไม่ได้ไปต่อในอาราคาบูมของฟิตเนี่ยครับ
ครับโอ้แล้วเก็บ tower ด้านนอกภายในเวลา8 นาทีครับจารย์วิน
เก็บเร็วแล้วนะครับภาพนี้เราเห็นบ่อยครับแต่เราอยากเห็นภาพใหม่ New Picture
โอ้โห
Entertainment นะครับโดยเบคอนไทม์
ครับขอภาพใหม่ใช่ไหม
ภาพที่ไปขึ้นบ้านนะฮะและจบให้ได้
ครับ ต้องอยู่ที่การจบเกมด้วยนะครับมันมีเหตุการณ์มาแล้วแหละนะว่าได้เปรียบแต่ว่าปิดเกมไม่ได้นะครับ
แต่เกมนี้ตัวกันของ Saigon Phantom ก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับ
มันไม่เหมือนเกมนั้นเนาะ
ถ้าเสียอาราคาบูมของฟิตไปนี่ไม่มีอะไรพอที่จะกันไหวแล้วนะครับ
ครับแล้วการดับแอนเดตมาผมว่ามันได้ผลตรงที่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่อยากจะไดมั่วเนาะเหมือนจะมาขู่นะครับถ้าเกิดว่าจะเข้ามารำอะไรจะเจอรีเซ็ตไฟด้วยเฮอริเคนบอลนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เข้าไฟเลยเนี่ยจะโดนตัวของทางด้านตัวกัสวินนะ
และ
วินกัสสิใช่ไหม
วินกัสวินครับ
วินครับใช่ตอดแครี่ตอดเมดนะครับ
ใช่ครับ
วินกัส
วางไว้ และตอนนี้ของออกมาเต่าเอ็กก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะครับเป็นอาโกนี่ครับไว้คอยเผาครับ
ครับ ก็ต้องเล่นรัดกลุ่มอยู่นะต้องเล่นรัดกลุ่ม
นะครับรีบไม่ได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าอย่าดึงนานเกินไป
เดี๋ยวอย่ามาเล่นนะ
ไม่งั้นนี่เทลกับหยานี่รอจังหวะสวนกลับเลยฮะลีทินการเล่นแบ็คแบบเต็มๆ
นะไปครับเก็บตัว ดาร์คสเลเยอร์ได้แน่นอนครับ
มาหนึ่งตัว
สเลเยอร์ไปปล่อยบนนะ
เอาละปล่อยบนมากกี้ดันล่างตอนนี้คือมากกี้รับหน้าที่ครับเป็นเหยื่อนะฮะ
ครับไม่ได้เป็นเสือ
ครับผมนะไปเก่งใส่ใครไม่ได้ครับขอให้ยื้อให้ฝั่งตรงข้ามมันอยู่กับเขาให้นานที่สุดครับ
มาเล่นกับฉัน
นะและมาแล้วของยื้อครับรอเชล
ยังไม่ได้ใช้มาร์ฟรอสนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ
ไม่แน่แต่ตอนนี้ครับไม่รู้
ใช่ ยังมีอยู่ครับมี
เอาแล้วเดี๋ยวเดมมาแล้วครับตัวของคิมเซ
ครับเอกทีเดียเดียมครับแรงแรง
โบ โยนมีเจ็บนะครับแต่ตอนนี้เวฟมันเข้าไม่สวยฮะ
เดินเดินไปไวเดินไปเดินไป
ไปฮะเดินไวหน่อยนะครับ
ไวๆหน่อยดิ
ทำงานหน่อยฮะอินฟินิตสเลเยอร์เฮ้ยเดินเร็ว
เฮ้ยไอ้โรเคออสจะทีเผลอจะทีเผลอจะทีเผลออุ้ยหมูหวาน ร้อนอยู่ร้อนอยู่ร้อนอยู่ตรงกลางมายังไงโอลาฟิสเจ็บมากครับฟิสเสียเลือดครับจันวิน
ขวาอ้าว ครับผมป้อมขวาได้นี่ฮะแบบนี้
ครับ เอาเลยฮะเขาต้องเลือกพื้นที่ในการกันครับผม
ดูครับข้างล่างเสียไปแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ได้เปรียบมากๆครับแต่ว่าถ้าจะดีก็ย้ำอีกสักทางหนึ่ง
แต่ก็ยังต้องระวังการเซอร์ไพรส์ซิกแองกี้ของโกอยู่นะครับ
ใช่ครับตำแหน่งการยืนครับหมูหวานจะเปิดเผยตัวเองมากไม่ได้และอย่าเจ็บเยอะฮะ
ครับ ต้อง
แต่โขก็ใช้นะอมมั่วซั่วไม่ได้เหมือนกันถ้าไปโดนคีปด้วยปุ๊บเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เบคอนไทม์ขึ้นบ้านง่ายนะครับ
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวโป๊กเวทของเมกาไทม์แรงๆทั้งนั้นนะครับอุ้ยเต่าเอ็กโดน
เจ็บ
อุ้ย ฟอสซี่รีเวนมาแล้วนะของแสลงครับของยีน่ามาแล้วนะครับฟอสซี่รีเวนของทางอาเน็ตนะครับ
อ้าวนะครับติดสโลว์นะครับ
ยีน่าจะเล่นลำบากขึ้นมากนะครับเวลาเจอไอเทมชิ้นนี้ครับ
แล้วดูครับเขาใช้แผนนะครับที่ทำกันบ่อยๆนะครับแพ็กเกจแล้วดันคีปฮะ
ตามสูตรของคนเกมตามนะ
ครับผม
แพ็คเล่นเลยครับก็รอเวลาครับ15 นาทีไหมเกมนี้
แต่ถ้า โอ้ยอย่าให้ถึงเลย
ปิดได้ปิดนะ
ใช่ปิดเถอะ นะครับจะได้เริ่มต้นคำว่า reverse sweep สักที
เฮ้ยเริ่มเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มครับยังตีบ้านไม่จบดูกันก่อนนะครับและเอาพีครับขึ้นเกราะสะท้อนมาอีกหนึ่งชิ้น
ครับ ไม่ยอมเห็นมาเลยนะครับหมายมั่นปั้นมือแหละว่าจะเอา stat มาปิดเกมเล่นเกมนะครับ
นี่วีดครับเนี่ยวางเป็ดครับเห็นเป็ดฉันไหม
บืบ นี่แหละของกดดันชั้นดีครับ แต่ต้องระวังนะ
แต่ฟิต เขาไม่ได้มีตัวที่จะยืนเฝ้าเป็น assassin ได้ง่ายขนาดนั้นครับ
เสี่ยงเนาะ เป็นบอกไปไกลๆดีกว่าครับเล่นแค่นี้แหละ
โอ้ย
นี่ก็ไม่อยากเอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อุ้ยแล้วมาด้านหลังครับโฉบไปเลยเต่าเอ็กหายครับโอ้เจอจังหวะเซอร์ไพรส์ด้านขวาเลนฟิกเกอร์ขึ้นหน้ายิงใส่เลยครับแต่ด้านซ้ายครับคิปเบเกอร์ปาดเข้าไปเบิงเจ็บมากๆมากี้กำลังมาต่อมากี้มาต่อเบเกอร์ไปต่อครับเอาแล้วนี่ครับตายอยู่หน้าป่าครับด้านขวามาต่อยังไงเอาไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีธรรมดามาเป็น ultimate แล้วปาดจีโร่ไปครับลงไปนอนอยู่กอย่าแต่เดี๋ยวข้างหลังอะไรเนี่ยไอ้หนู
เฮ้ยฟิตปลา
ไอ้หนู ไอ้หนู
หยุดเดี๋ยวนี้ปลาหยุดเดี๋ยวนี้อ้าวบ้านแล้ว
โอ้ย เอาอมโอ้ยเอากลางไปเอ๊ะ
อ้าวแล้วอมแบบนี้แบบเป็นผลดีกับเรานะเพราะคีปมันจะเข้าลึก
อ้าวแล้วไปอม ใช่มันจะลึกไปแบบดิบๆไปแบบดิบๆยังไงโอ้โหดิบๆดิบๆเฮ้
อ้าวแล้ว ฟิตบอกว่าโกเอ็งอมคีปทำไม
เฮ้ เอาอมทำไมโอ้โหแล้วปิดบอกตัวแตกโอ้โหผมแตกด้านหลังมาซื้อเวลาซื้อเวลาเฉยซื้อเวลาเฉยแล้วปาดหมดเลยครับมาแล้วครับเส้นทางแรกของการ reverse sweep ครับทีมเบคอนไทม์